สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่สองนะคุณผู้ชมหลังจากที่หาซื้อของอยู่ประตูน้ำจ้ะได้แค่
อุปกรณ์ทำอะไร
เทป
แล้วก็พวก
บาร์
บาร์ โอ้
ก็ได้ยังเลย
โหข้าวเหนียวปิ้งพุ่นควนควนควนข้าวเหนียวปิ้งไก่พุ่น
ซื้อกันดีกว่า
เนี่ยไก่ทอดนี่เห็นบ่ข้าวเหนียวไก่ทอดก็มี ไก่ทอดหาดใหญ่
อันนี้ดีกว่า
โอ้เฮาได้ไปกินอยู่หาดใหญ่พุ่นเด้ลูก นี่เต็นท์เพิ่นก็มีขายนี่
อะไรคะ
เอาปีก
ปีกชิ้นละสิบแปดบาทครับสองชิ้นสามห้า
เอาล่ะ
อันนี้เหรอ
อ่าจะมีห้าสิบห้าห้าครับพอดีมีชิ้นใหญ่ครับ
เอานี้สับให้ได้ไหม เอานี้
อืม
ชิ้นนี้ครับ
ชิ้นหนึ่ง
เป็นห้าสิบห้าบาท
อ่า
อันนี้เอาไปคือ
ถุงยี่สิบบาทครับ
คืออะไรคะ
หนังไก่หนังไก่หนัง
เป็นหนังไก่ครับ
ไม่กิน
ไก่
มีข้าวเหนียวไหม
เอาห้าบาท
เอาอะไรไก่
นะ
เพิ่น
หนังไก่ หนังไก่
เอาน่องเหรอ ดูนะครับ
เอาเท่าไหร่จ๊ะ
อ่ามีห้าสิบห้าห้า พอดีเป็นชิ้นใหญ่ครับปกติจะมีชิ้นสามห้าสี่สิบครับแต่ว่า มีแปดสิบห้าบาท
อ่าได้แนวกินแล้ว
แต่ว่าขาดน้ำมันบนนี้เลยโอ้ยน้ำไม่ลดได้ปะ
มีน้ำเย็นน้ำในรถก็มี น้ำขวดน้ำหยังก็มี
โอเคเราก็ได้ ข้าวเหนียวใช่ปะ อุ้ยหิว นี่นี่ซิมันนี่ให้เบิ่ง
ไปซิมมึงดู ซิมซิมซิมหนังไก่เอาหนังไก่ออกมาซิมมึงดูกรอบบ่ ถ้าเกากรอบกรอบไปหน่อย
พ่อใช่นะใช่นะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะนะผม
สวยแท้ หนึ่งสองสาม กล้องสวย กล้องสวยหรือคนสวย <laughs>
พอสวยนะ มาเดี๋ยวชิมให้ดูนะ
ไหน มีเสียงกรอบกรอบบ่ ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง
หนังไก่
กรอบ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 อืม
อุ้ยแบบพออ่ะ
เสีย
ก่อน
ต้นตำรับไปแค่ อืม
เขาจะไปแบกไก่มาแต่หาดใหญ่
โอ้ย เพิ่นไปทอดอยู่หาดใหญ่พู้นเพิ่นยังมาขายอยู่นี่สระบุรี
เด็กน้อยก็บ่น่าเชื่อ
<laughs>
ลงเกลือ โบ๊เบ๊
นี่นะครับวันนี้นะครับ เช้านี้ตลาดโรงเกลือโบ๊เบ๊สระบุร
ไม่ยังเพื่อนโบ๊เบ๊ค่ะ
ี บ่รู้คือกัน
โบ๊เบ๊ แล้วมาเบิด
<laughs>
เบิ่งอันถ่ายไปรถ
อืม ตามร้านจั่งซี้มันแพงลูก ตามร้านอะไรดีกว่า ถูกกว่ากัน น่าจะถูกกว่ากันเยอะอยู่
ว่าเขาเนี่ย
อืม หือ เออนี่
รถเขา แซ่บอ่ะ
ตามร้านอืม
ไปลองกินนะคะ หนังไก่หาดใหญ่
ไปซื้ออยู่เสก็ได้ อะไร
ของแบบ
ฮะ โอ้จะได้ไปสางผมใหม่เด้นี่น้อย
ฮะ
จะได้ไปสางผมนี่ไหม
อืมอร่อยมากค่ะ ปลายทางร้อยเอ็ดเสลภูมินะคะ แซ่บ นี่กับข้าวของเรา วันนี้ เป็นตามีบ่ค่ะ
นี่ยังนี่แห้งซื้ออยู่ร้านไรอยู่เสก็ถูก ร้านนั้นเคยซื้อประจำอยู่
เธอจะกบซ่อนอ้อนวอนเธอได้ไหม
เหนียวแต่เมื่อคืนก็ยังยังอยู่ กินอันนี้ก็ได้ ไปเรื่อยๆเฮา ไม่ต้องรีบ
กี่กิโลคะ ปลายทาง
ออกบ้านแต่เช้าปานนี้ฮอดบ้านประมาณบ่ายสามบ่ายสองเต็มที่
นี่หนูจะกินให้ดู ว้าย เบิ่งค่ะกรอบๆ
อากาศดีดีมื้อนี้เนาะ
เมื่อคืนนี่ฝนตกค่ะ ตื่นขึ้นมา
อืมฝนตกเมื่อคืนมื้อเช้าตกมื้อเช้า พ่อนั่งกินกาแฟอยู่น่ะอยู่หลังห้อง
พอค่ะ ให้ครบเจ็ดนาทีก่อน
พ่อนั่งกินกาแฟอยู่หลังอืมฝนตก ไผ
ชุ่มฉ่ำแฉะเนาะ
ตาแซ่บแท้วะตาแซ่บแท้ เอิ้นว่าพ่อแม่กินนำแหน่ติล่ะ
ไปกินกับข้าวเหนียว
กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนนั่นแหละคักแล้ว
เมื่อคืนนี้บ่ได้ฝันเห็นแค่พี่นุกเกอร์เด้ ฝันสองรอบ
ว่า
ฝันเห็นพี่อุ๋งอิ๋งพร้อม ฝันว่า เพราะว่าเยอะมาก
เรียบเรียงบ่ถูก
แต่ยังบ่ถึง
<laughs> ฝันเยอะมาก
นอนหลายพันหลาย
จนเรียบเรียงบ่ถูก
อืม
ยำกรอบกรอบเลย
กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆ จบคลิปเขากินต่อ
มันมันบรรยากาศเหมือนฝนจะตกน่ะลมลมพัดวิ
เมื่อคืนนี่ บ้านพ่อพ่อแม่ผู้ใดฝนตกแน่คอมเมนต์ได้ด้วยค่ะ
แม่งสาวสาวขายของร้านนี้คือคือสวยแท้
อืมทำไป
เห็นไหม
ลูกศิษย์พ่อตุ้ย
สวยสวย
พ่อเป็นลูกศิษย์พ่อตุ้ย
อืม
มา ไป
ทางขายของ สูงยาวเขาดี
โว้ย คนขับไม่มีไม่มีโอกาสได้กินนะคะ
เพื่อนเขาผู้สาวอ้าย ไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสิพาแวะ หม่องหนึ่งอยู่
ให้ลุ้นเนาะให้ติดตาม
เออติดตามเดี๋ยวจะพาแวะถ่ายคลิปทำบุญนำ คนน้อยบ้านได้เคยเข้าจักเที่ยดอกเดี๋ยวจะพาเข้าไป
ใบ้ได้บ่พ่อ
มื้อนี้ วัดอิหยังวะ
แต่สิพาไปยังบ่รู้
รู้อยู่แต่หั้น วัดที่ เอ่อสรพงษ์เป็นคนสร้างอืม วัดที่
แพงบ่รู้เรื่อง
สรพงษ์เป็นคนสร้าง แถวสระบุรีนี่ล่ะลูกก่อนจะเข้าโคราชนี่ล่ะ แต่ถ้าเราขึ้นมอเตอร์เวย์ขึ้น เอ็ม หก จะบ่ได้ผ่านแต่มื้อนี้พ่อตั้งใจลงมาทางล่าง บ่
เพื่อจะไปแม่นบ่
เออก็จะพาลูกไปทำบุญพาลูกไป สะสมบุญไว้ลูก
แม่นมีโอกาสเฮ็ดบุญหลายๆ
เป็นหนุนนำเป็นสิ่งหนุนนำเจ้าของ
ไปค่ะ
มีโอกาสทำบุญกัน
คลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้ะ บ๊ายบาย